ากเท่าปีนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้โรคคอบวมระบาดหนักในครั้งนี้เกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหัน และความประมาทของเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือ ที่อาจละเลยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอบวมให้กับสัตว์ คุณปวริศ วรรณพฤกษ์รายงาน
เหตุกระบือล้มตายกระทันหันพร้อมกันกว่า 30 ตัว และทยอยตายอย่างต่อเนื่องที่จังหวัดเชียงราย กลายเป็นเรื่องที่น่าวิตกสำหรับผู้เลี้ยงกระบือ เพราะหวั่นว่าจะเป็นโรคระบาดรุนแรง ซึ่งสาเหตุการตายนี้มาจากโรคคอบวม ที่มักเกิดขึ้นในสัตว์กีบคู่ เช่นโค แกะ สุกร ม้าและช้างเป็นต้น แต่ไม่ติดต่อระหว่างคนและสัตว์ ในขณะนี้กรมปศุสัตว์ได้เข้าไปควบคุมพื้นที่ระบาดของโรคนี้แล้ว
ในฝูงสัตว์ที่เกิดโรคนะครับเกษตรกรเนี่ยเขารู้ตัวแล้วตอนนี้เขาจะมาแจ้ง ให้บริษัทพวกบริษัทอำเภอจังหวัดนะฮะ รวมทั้งด่านทั้งหลายเนี่ยเข้าไปช่วยในการควบคุมกำกับ โดยในเบื้องต้นก็คือเข้าไปทำการรักษาในฝูงที่ป่วย ฉีดยารักษาเลยนะฮะเพราะว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่รักษาได้นะฮะ แต่ว่าต้องรักษาให้ทันเท่านั้นเองเพราะว่ามันรุนแรงมากนะครับ
อากาศที่เปลี่ยนแปลงฉับพลันประกอบกับความเครียดของสัตว์ เป็นสิ่งกระตุ้นชั้นดีให้โรคคอบวมเกิดขึ้น และระบาดไปยังสัตว์ตัวอื่น ผ่านน้ำลาย น้ำมูก และอุจจาระ ซึ่งทำให้โรคนี้แพร่ต่อไปในแปลงหญ้า และอยู่ได้ประมาณ 24 ชั่วโมง ในดินชื้นแฉะอยู่ได้นานถึง 1 เดือน
จริงๆมันก็มีโอกาสเกิดได้ทั่วไปเพราะว่ามันผมอย่างที่ผมบอกว่า ได้แจ้งแล้วนะครับว่ามันเกิดจากการที่อากาศมันเปลี่ยนแปลง สัตว์เกิดความเครียดอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโรคนะครับพอมีอากาศเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาววนไปวนมาสัตว์เครียดขึ้นมาก็เขาอาจจะเกิด ภูมิต้านทานที่มันลดลง นะพอภูมิต้านทานลดลงเนี่ย เชื้อตัวนี้เป็นเชื้อฉวยโอกาสมันก็ซ้ำเติมเลยนะครับ
นอกจากปัจจัยทางธรรมชาติที่ทำให้โรคระบาดแล้ว ผู้เลี้ยงสัตว์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนให้เกิดการแพร่ระบาดรุนแรงขึ้น ด้วยการละเลยฉีดวัคซีนให้สัตว์ตามกำหนด ซึ่งปกติแล้วมักฉีดในทุกๆเดือนธันวาคมและมกราคม และอีกสาเหตุคือการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่วยเข้ามาในฟาร์ม
หนึ่งก็คือเกษตรกรเนี่ย ไม่ได้ฉีดวัคซีนตามที่ กำหนดไว้ นะฮะคือเราเคย เข้าไปทำการฉีดวัคซีนทุกปีนะฮะแต่ปีที่ผ่านมาเกษตรกรบางส่วนก็อาจจะขาดความใส่ใจในเรื่องนี้ อาจจะเห็นว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวนะฮะไม่ค่อยมีข่าว ก็เลย มีความรู้สึกเหมือนกับว่าประมาทไปนิดนึงนะครับ
โรคคอบวมในสัตว์กีบคู่โดยเฉพาะที่ระบาดในกระบือตอนนี้ เกษตรกรผู้เลี้ยงเป็นกลไกสำคัญในการลดการแพร่ระบาดของโรคนี้ได้ ด้วยการงดซื้อเนื้อสดเข้ามาประกอบอาหารที่บ้าน เพราะอาจเกิดการสัมผัสเนื้อสัตว์ที่ติดโรค และนำไปสู่ฟาร์มสัตว์ของท่าน รวมถึงงดการเคลื่อนย้ายสัตว์ ลดความเสี่ยงนำสัตว์ติดโรคเข้าฝูง และหมั่นล้างมือทำความสะอาดเครื่องมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เป่าวริศ วรรณพฤกษ์ ห้องข่าว NBT